สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีกเกมที่ ยี่สิบสอง ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์กันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่สุพรรณก็เปิดบ้านเฉือนเอาชนะชลบุรีไป สองหนึ่ง เจ้าบ้านได้สองประตูจากเดนิโล อัลไมดา อาเวส แล้วก็รัชนัท อรัญญไพโรจน์ ส่วนทีมเยือนได้หนึ่งประตูจากเดนิโลของสุพรรณนี่แหละทำเข้าประตูเองไป เชียงรายยูไนเต็ดก็เฉือนเอาชนะหนองบัวพิชยะไป สองหนึ่ง เกมนี้เจ้าบ้านได้สองประตูจากอามานี่ อากูนาโดครับจากหนองบัวเนี่ยทำเข้าประตูเองไปครับแล้วอีกลูกมาจากฟิลิเป้อโมริมนะฮะส่วนทีมเยือนได้หนึ่งประตูจากจีรพันธ์ผาสุขขันธ์ ขอนแก่นยูไนเต็ดก็เปิดบ้านเฉือนเอาชนะเมืองทองยูไนเต็ดไป สองหนึ่ง เกมนี้เจ้าบ้านได้สองประตูจากโลมูโลคาบราวครับยิงสองประตูส่วนทีมเยือนได้หนึ่งประตูจากเฮนรี่แอนนิเย่ ส่วนทางสมุทรปราการซิตี้วันนี้ก็ทำได้แค่เสมอกับ พีทีประจวบไป ศูนย์ศูนย์ นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยบุรีรัมย์นำจ่าฝูงที่ สี่สิบแปด คะแนน อันดับสองกับสามเป็น บี ยู แล้วก็ บี จี เก็บไปทีละ สามสิบแปด อันดับสี่เชียงราย สามสิบหก อันดับห้าชลบุรีมี สามสิบห้า อันดับหกเมืองทอง สามสิบสี่ อันดับเจ็ดท่าเรือมี สามสิบสอง อันดับแปดกับเก้าเป็นหนองบัวแล้วก็ขอนแก่นเก็บไปทีมละ สามสิบเอ็ด อันดับสิบโปลิศเทโรมีอยู่ ยี่สิบแปด อันดับสิบเอ็ดกับสิบสองเป็นราชบุรีแล้วก็นครราชสีมาเก็บไปทีมละ ยี่สิบเจ็ดอันดับสิบสามสุพรรณมี ยี่สิบห้า ในขณะที่โซนตกชั้นเนี่ยอันดับสิบสี่ประจวบมี ยี่สิบเอ็ด อันดับสิบห้าสมุทรปราการ สิบแปด แล้วก็อันดับสิบหกเชียงใหม่ยูไนเต็ดมีอยู่ สิบสาม คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นอิฟสันเมโลที่ซัดไป สิบสาม ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ ยี่สิบสาม วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ก็จะมีประจวบเจอกับเชียงใหม่ ตามด้วยวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์มีชลบุรีเปิดบ้านเจอแบงคอก หนองบัวพบขอนแก่น แล้วก็ราชบุรีเจอโปลิศเทโร และส่งท้ายด้วยวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ก็จะมีท่าเรือเปิดบ้านเจอสมุทรปราการ นครราชสีมาพบบุรีรัมย์ เมืองทองเจอเชียงราย แล้วก็ บี จี เปิดบ้านเจอสุพรรณ